I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ พักนานแค่ไหนเจอร์เก้นคล็อปอัปเดตอาการบาดเจ็บของเจอมาเตป พักยาวเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลระบุเจอมาเตปประกันหลังของทีมน่าจะต้องพักรักษาตัวจากอาการเดี้ยงตรงขาหนีบเป็นระยะเวลาราวสามสัปดาห์พร้อมชมเตโก้คันโตรา ที่เล่นได้โดดเด่นในนัดนี้หลังจากคืนสนามแล้ว เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษคาดว่าเจอมาเตฟกองหลังของทีมอาจจะต้องพักรักษาตัวราวสามสัปดาห์จากการที่ได้รับบาดเจ็บโคนขาหนีบ มาติฟได้รับบาดเจ็บจากเกมพรีเมียร์อังกฤษนะครับนัดที่หงส์แดงเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นหลายคนก็กลัวว่าเขาจะต้องพักเป็นเวลานานและจะทำให้เจอร์เก้นคล็อปไม่เหลือเซ็นเตอร์แบ็กตามธรรมชาติแบบที่มีประสบการณ์สูงในการเล่นระดับทีมชุดใหญ่เลย เพราะเดิมทีเวอร์กิล ฟานไดค์กับโจโกเมสก็เจ็บหนักจนต้องพักนานไปก่อนแล้ว โดยหลังจากจบเกมที่เสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ นะครับเมื่อวันพุธที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปก็โดนถามถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเจอมาเตฟซึ่งเขาก็ตอบว่าอาการบาดเจ็บแบบนี้ถ้าตามปกติแล้วต้องพักราวสามสัปดาห์โดยกุนซือชาวเยอรมันยังกล่าวชมเตโก้คันโตราด้วยนะครับว่าทำผลงานได้น่าประทับใจหลังจากที่เขาได้ลงเล่นเป็นครั้งแรกในรอบมากกว่าสองเดือน ภายหลังก่อนหน้านี้นะฮะก็ได้รับบาดเจ็บตรงหัวเข่าต้องพักไปนานเตโก้เป็นนักเตะที่สุดยอดจากจำนวน ยี่สิบ นาทีที่เขาอยู่ในสนาม เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมราว สิบสอง นาทีแล้วเขาก็รู้สึกปวดนิดๆซึ่งมันเป็นธรรมดาที่เขารู้สึกแบบนั้นเขาเพิ่งซ้อมกับทีมได้แค่สองรอบเท่านั้นเองดังนั้นก็เลยจะต้องจัดการกับเรื่องสภาพร่างกายอีกเขายังต้องปรับตัวให้เข้ากับจังหวะการเล่นของฟุตบอลอีกนิดหนึ่งข่าวดีที่สุดก็คือนักเตะหลายคนกลับมาได้แล้วและทำให้ผมรู้ว่าณตอนนี้คือคืนที่ไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บเลยซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่ในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันเราอาจจะใช้นักเตะชุดเดียวกับในวันนี้ลงเล่นไปก่อน เก็บตกทุกประเด็นร้อนหลังเกมลิเวอร์พูลแบ่งแต้มนิวคาสเซิลแบบไร้สกอร์ ประเด็นที่หนึ่งลิเวอร์พูลมีสถิติเกมรุกที่ดีกว่าแต่ยิงไม่ได้เอง ลิเวอร์พูลครับทำสถิติในเกมรุกได้ดีกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะมีโอกาสยิงประตูได้มากถึง สิบเอ็ด ครั้งส่วนเจ้าบ้านได้ลุ้น แปด ครั้งและซัดบอลตรงกรอบได้อีก สี่ ครั้งหรือมากกว่าเจ้าถิ่นอยู่ หนึ่ง เท่าตัว นอกจากนี้ยังครอบครองบอลได้มากถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่กลับไม่สามารถส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายทีมคู่แข่งได้สำเร็จจึงต้องจำใจลงเอยด้วยผลเสมอได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนกลับบ้านไปแบบเซ็งๆ สอง เสมอแบบไร้สกอร์เป็นนัดแรกในรอบ ยี่สิบสี่ เกม ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลนะครับยิงประตูทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกได้ถึง ยี่สิบสาม นัดติดต่อกัน ไม่ว่าผลการแข่งขันจะลงเอยแบบไหนก็ตาม โดยนัดสุดท้ายที่สอยตะข่ายไม่ได้ และลงเอยด้วยผลเสมอแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ มันเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลก่อน ในเกมที่บุกไปเสมอกับเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ในปี สองพันยี่สิบ และก็มายิงประตูไม่ได้เป็นนัดแรกในรอบ ยี่สิบสี่ เกมหลังสุดอีกด้วย เพราะมันทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ ศูนย์ศูนย์ นั่นเอง ประเด็นที่สาม นิวคาสเซิลแสบกับแชมป์เก่าในรังตัวเอง นับตั้งแต่พลาดท่าพ่ายให้กับแมนซิตี้แชมป์เก่าในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ คาบ้านตัวเอง ศูนย์สอง หลังจากนั้นนิวคาสเซิลก็ไม่พลาดพ่ายให้กับทีมแชมป์เก่าในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คของตัวเองอีกเลย โดย สี่ เกมหลังสุดที่ได้เฝ้ารังเซนต์เจมส์พาร์คซึ่งเผชิญหน้ากับแชมป์เก่า ปรากฏว่าสาลิกาดงคว้าชัยชนะได้มากถึง สอง เกม และลงเอยด้วยผลเสมออีก สอง นัด ซึ่งรวมถึงเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลแบบไร้สกอร์อีกด้วย ประเด็นที่สี่ หงส์แดงมีสิทธิ์โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทาบจ่าฝูง ตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับยังคงรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ก็จริง หลังแข่งไปแล้ว สิบหก นัด มี สามสิบสาม คะแนน และนำหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่สอง ที่ไล่ตามหลังเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น เท่ากับว่าปีศาจแดงมีโอกาสทำคะแนนทาบกับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้เหมือนกัน แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าในค่ำคืนวันที่หนึ่งมกราคมนี้ให้ได้เสียก่อน โดยทีมแชมป์เก่ามีผลตามประตูที่เสียมากกว่าอยู่ถึง เก้า ลูกเลยทีเดียว เจอกันรอบสุดปลื้มฟอร์มสามนักเตะกองกลางที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ โดยเฉพาะติโก้แคนโตราเขามี สิบเจ็ด วินาทีที่สุดแสนวิเศษในเกมเกมนี้ เจอกันรอบผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยังคงยิ้มได้หลังจากที่เห็นนักเตะกองกลางของทีมทั้งสามคนกลับมาลงสนามในเกมพบกับนิวคาสเซิลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนั่นหมายถึงในตอนนี้ขุมกำลังในแดนกลางของหงส์แดงกลับมาแน่นปึก และมีตัวเลือกให้ได้ใช้งานได้หลากหลาย โดยเฉพาะในรายของติโก้คันโตราที่มีโอกาสลงสนามในเกมเกมนี้ และสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ในทันที โดยทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยกยอลูกทีมคนเก่งของเขาหลังจบเกมเมื่อค่ำคืนนี้ว่าผมประทับใจในฟอร์มการเล่นของนักเตะทุกคนที่ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในเกมเกมนี้เป็นอย่างมาก ทุกคนแสดงให้ผมเห็นแล้วนะครับว่าพวกเขาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานั้นช่วยทีมได้มากเพียงใด โดยก่อนเริ่มเกมผมก็ได้รับข่าวดีเมื่อเจมส์มิลเนอร์ เตโก้คันทราและชดันชากิลี่ทั้งสามคนหายจากอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้ว และมีความฟิตที่ดีและสามารถลงเล่นในเกมเกมนี้ได้ ซึ่งผมก็ไม่ลังเลใจที่จะใส่ชื่อพวกเขาทั้งสามคนลงในรายชื่อนักเตะตัวสำรอง ซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ชื่นชมนักเตะตัวสำรองที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในเกมเกมนี้อย่างเตโก้คันทราว่าเขาสามารถแสดงคลาสบอลที่ยอดเยี่ยมให้กับเราได้เห็นในทันทีหลังจากที่ห่างหายจากเกมไปถึง สิบหก นัดเลยทีเดียว แม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมการเคาะสนิมของติอาโก้ อัลคันตาราเกมแรกของเขาหลังจากที่ไม่ลงสนามมาเป็นเวลานานและมีเวลาอยู่ในสนามเพียงแค่เจ็ดนาทีเท่านั้นแต่ผมก็พูดได้เต็มปากเลยครับว่าเขาคือซูเปอร์ติอาโก้ อัลคันตาราเพราะในเวลาไม่นานที่เรามีเขาอยู่ในสนามเขาสามารถสร้างโอกาสทำประตูให้กับทีมได้ถึงสองครั้งและผมก็มั่นใจว่าเขาจะกลับมาพร้อมลงสนามแบบเก้าสิบนาทีเต็มในไม่ช้า ผมรู้สึกประทับใจในฟอร์มการเล่นของเขาในค่ำคืนที่เซนต์เจมส์พาร์คเราเซ็นติอาโก้เข้าสู่ทีมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่ดี คุณไม่จำเป็นจะต้องจินตนาการอะไรเลยเพราะมันการมีเขาอยู่ในทีมนั้นมันทำให้ทีมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อในเกมแบบนั้นตอนนี้เหลือแค่การจูนจังหวะกับเพื่อนร่วมทีมอีกนิดเพราะลูกเปิดของเขาบางลูกนักเตะบางคนยังตามไม่ทันและยังไม่คิดว่าเขาจะเปิดบอลไปในตำแหน่งนั้นได้โดยเฉพาะในตำแหน่งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาที่ต้องเรียนรู้จากการเปิดของเขาและวิ่งขึ้นมาในพื้นที่ว่างเพื่อรับลูกให้ทันเขามี สิบเจ็ด นาทีในสนามที่ยอดเยี่ยมจริงๆเจอร์เกนคล็อปกล่าวชมติอาโก้ในส่วนของฟอร์มการเล่นของเจมส์มิลเนอร์ก็ทำหน้าที่ได้ดีตามมาตรฐานของเขาและช่วยทีมในการวิ่งไล่ตัดบอลแบบไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยและถือเป็นเรื่องที่ดีที่นักเตะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและกลับมามีชื่อเป็นตัวจริงในสนามนัดแรกและมีโอกาสลงเล่นถึง เจ็ดสิบสาม นาทีซึ่งแน่นอนเขาก็เป็นอีกคนที่ผมยินดีมากๆที่ได้เขากลับคืนสู่ทีม โดยฉะนั้นเชเดนเคกิลี่แม้ว่าในด้านนี้เขาจะไม่มีเวลาลงสนามเลยเพราะถูกเปลี่ยนตัวลงไปก่อนหมดเวลาแต่สิ่งที่ผมดีใจมากๆก็คือตอนนี้เขาหายจากอาการบาดเจ็บแล้วและนี่คือครั้งแรกในการลงสนามหลังจากอาการบาดเจ็บ และรักษาอาการบาดเจ็บมาเป็นเวลานานแน่นอนว่าเขามีโอกาสมากขึ้นในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันเกมในวันจันทร์ตอนนี้ชาร์กกลับมาแล้วและนั่นถือเป็นข่าวดีสุดๆในค่ำคืนนี้ตอนนี้เด็กๆทุกคนเราพร้อมแล้วผมก็ดีใจในเกมค่ำคืนนี้เราไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มซึ่งมันก็คือเรื่องสำคัญมากโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ก็ยังเปิดกว้างสำหรับทุกทีมดังนั้นเราต้องเริ่มเก็บชัยชนะให้ได้อีกครั้งโดยเริ่มจากเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันในค่ำคืนวันจันทร์นี้เลย สองตำนานหงส์แดงคิดเห็นตรงกันว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องซื้อเซ็นเตอร์แบ็กเพิ่มอีกรายเพราะการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่สามารถฝากความหวังไว้ที่กองกลางและดาวรุ่งได้ อดีตตำนานนักเตะลิเวอร์พูลอย่างปีเตอร์คราวส์และสตีฟแม็กแมนมานก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นตรงกันนะครับว่าลิเวอร์พูลควรที่จะเสริมทัพในตำแหน่งเซ็นเตอร์แบ็กโดยหากไม่อยากพลาดในตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในกันนี้พร้อมชี้ว่าลำพังแค่นักเตะในตำแหน่งกองกลางที่ถูกดันลงมาเล่นเป็นกองหลังกับเซ็นเตอร์แบ็กดาวรุ่งของทีมนั้นไม่น่าจะยืนระยะยาวและทำผลงานให้กับทีมได้ดีเป็นจนจบฤดูกาลเพราะช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้จะเป็นเกมการแข่งขันที่เข้มข้นและกดดันในทุกๆนัดและเขาไม่เชื่อว่านักเตะภายในทีมณตอนนี้จะรับมือกับแรงกดดันมหาศาลของการลุ้นแชมป์ได้ โดยทางปีเตอร์เคานะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกที่ออกโรงกระตุ้นให้กับลิเวอร์พูลต้องรีบเซ็นสัญญากับเซ็นเตอร์แบ็กอาชีพเข้าสู่ทีมในทันทีในตลาดในเดือนมกราคมนี้เพราะตัวเขาเชื่อว่านักเตะอายุน้อยยังมีความสามารถไม่เพียงพอในการลุ้นแชมป์ไปจนจบฤดูกาลได้หลังจากที่ทีมไม่มีเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมส คู่กองหลังตัวหลักก็ได้ใช้งานอย่างน้อยจนจบฤดูกาลนี้และทางเจอร์เกนคล็อปหัวหน้าทีมลิเวอร์พูลก็เพิ่งออกมายืนยันว่าเจอมาติฟจะพลาดลงสนามให้กับลิเวอร์พูลถึงสามสัปดาห์จากอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบ โดยการที่ทาง Sport Mail นะฮะก็ได้รายงานมาว่าเจอร์เกนคล็อปก็ไม่มีแผนที่จะเสริมทัพนักเตะใหม่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเข้าสู่ทีมในช่วงเดือนมกราคมและยืนกรานนะครับว่าจะใช้ลิสวิลเลียมและนัทฟิลิปซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากแม้ว่าทั้งสองคนจะเป็นนักเตะฝีเท้าดีที่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง แต่การที่พวกเขาไม่มีประสบการณ์ในสถานการณ์ที่ลุ้นแชมป์ที่มีความกดดันสูงมันอาจจะส่งผลเสียให้กับทีมมากกว่าผลดีซึ่งผมก็มองว่าตรงนี้เจอร์เกนคล็อปกำลังมีความมั่นใจมากจนเกินไปปีเตอร์เก้ากล่าวกับ Amazon Prime ที่เขาทำงานเป็นนักวิจารณ์ให้กับช่องทางนี้อยู่นะครับ ส่วนทางด้านสตีฟแม็กแมนมานอดีตสตาร์ปีกจอมเลื้อยของลิเวอร์พูลก็มีความเชื่อที่คล้ายกับปีเตอร์เขาว่าณตอนนี้หัวใจหลักของลิเวอร์พูลก็คือการเสริมทัพด้วยผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากและไม่ควรมองข้ามฤดูกาลนี้ทุกทีมแข็งแกร่งขึ้นมามากและพร้อมที่จะโค่นล้มแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลแต่ทางตรงกันข้ามผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังของลิเวอร์พูลช่างอ่อนแอเหลือเกินซึ่งผมก็เชื่อว่าคงไม่มีใครที่จะฝากอนาคตของทีมไว้กับเซนเตอร์แบ็กจำเป็นที่เพิ่งถูกถอยลงมาเล่นจากตำแหน่งกองกลางอย่างฟาบินโญ่ผมไม่เถียงว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีและมีการตัดบอลที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่เขาขาดไปก็คือการอ่านจังหวะคู่แข่งในขณะที่เขาเป็นกองหลังตัวสุดท้ายซึ่งมันแสดงเห็นแล้วว่าจากเกมพบกับนิวคาสเซิลเมื่อค่ำคืนนี้เขาได้รับใบเหลืองจากการทำฟาวล์แบบดับเครื่องชนคู่แข่งเพราะถ้าเป็นฟานไดค์เขาก็จะแค่รักษาระยะและบังทางบอลคู่แข่งเอาไว้ได้ก่อนที่จะตัดบอลออกจากเท้า และสำหรับนักเตะดาวรุ่งทั้งสองคนอย่างลิสวิลเลียมและแนทฟิลิปใช่เขาเป็นนักเตะที่น่าจับตามองแต่ฤดูกาลที่แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในทีมชุดที่คว้าแชมป์ดังนั้นเขาไม่มีประสบการณ์และรับรู้ถึงความกดดันอันมหาศาลในการเบียดแย่งแชมป์ในช่วงท้ายฤดูกาลซึ่งผมก็กลัวว่าเขาจะยืนระยะไม่ได้และเสียความมั่นใจไปซึ่งผมก็หวังว่าทางสโมสรจะคิดใหม่ในขณะที่ยังมีเวลาเหลือพอ ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องซื้อเซนเตอร์แบ็กที่มีประสบการณ์เข้ามาเสริมทัพเพื่อให้ทีมได้มีโอกาสยืนระยะในตำแหน่งจ่าฝูงไปจนถึงช่วงจบฤดูกาลสตีฟแม็กมานามานและปีเตอร์เคาส์กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของปีนี้นะฮะก็ขอให้แฟนๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับปีนี้ขอขอบคุณที่ร่วมเชียร์มาด้วยกันตลอดครบปีเลยครับส่วนปีหน้าเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีผมก็ขออวยพรให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญแล้วกลับมาพบกันใน ปีหน้านะฮะ นั่นก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลขอขอบคุณที่ติดตามทุกๆท่านนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกัน สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it.